สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามแนวทางของสาวลับแลนะคะ งวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาโทรหาสาวลับแลนะคะ ว่ามีแนวทางตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จ้ะ สาวลับแลใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ อยากได้แนวทางให้
น้องอุ้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นไงบ้าง
ค่ะ
เมื่อที่แล้วหลุด
ค่ะ
โอเคงวดนี้จัดเรียบร้อยแล้วพอหวยออกปุ๊บก็คิดปั๊บเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ ว่า
เพราะเดี๋ยวนี้ต้องลงต้องรีบลงเลขไวๆค่ะเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นหาว่าเราอ่ะไปส่งเลขไปอะไรที่ชอบเลย
ค่ะ เดี๋ยวเขาจะว่าเราเอาแนวทางเขาไปลงคัดลอกแนวทางเขาไปลง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่งเลขเขาก็ไม่รู้นะโอ้หวยออกปุ๊บ
ค่ะ
ใช่ไหมน้องอุ้ยก็รู้ว่าที่ต่างที่ต่างโอเคกันทุกวันเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อะไรนะคะ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ ไม่ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ค่ะ
ลองอ่าอ่าอ่าเตรียมตัวจดแล้วกัน
ค่ะ
แนวทางงวดนี้นะคะ
ค่ะ วิ่ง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 บนมีอะไรบ้างคะ
ฟันบนนะคะฟันบนฟันบนรูดล่างตัวเดียวฟันบนฟันล่างตัวเดียวค่ะ
ค่ะ ฟันฟันล่างตัวเดียวนะคะ
ฟัน ฟันหนึ่งบนล่างค่ะ
อ๋อ ฟันบนล่างเลยนะคะ
หนึ่งนะคะ
มี มีตัวไหนคะ
มีนะคะหนึ่งศูนย์
เลขวิ่งใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลขวิ่งหนึ่งนะคะหนึ่งศูนย์ค่ะ
จับจับคู่เลยใช่ไหมคะ
จับคู่หนึ่งศูนย์
ค่ะหนึ่งศูนย์
หก
หนึ่งหก
แปดค่ะ
หนึ่งแปด
สาม
ค่ะ
สี่
หนึ่งสี่
เจ็ด ค่ะ
ตัวไหนบ้างนะคะ
หนูทวนให้ยังทวนสิ
มี หนึ่งศูนย์
ค่ะ
หนึ่งหก หนึ่งแปด
ค่ะ
หนึ่งสี่ค่ะ
สามสี่เจ็ด
อะไรนะคะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหกแปดหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด หกตัว
เลขวิ่งเหรอคะ
เลขวิ่งหนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
เลขบนหนึ่งศูนย์
อ๋อ ค่ะ วิ่งบนหนึ่งศูนย์หนึ่งหก หนึ่งแปดหนึ่งสี่วิ่งล่างเหรอคะทีนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่วิ่งตัวเดียวค่ะที่สายฟันตัวเดียวคือหนึ่งบนล่าง
อ๋อฟัน ฟัน ฟันตัวเดียวคือหนึ่งหนึ่งบนล่างเลยนะคะ
หนึ่งบนล่างค่ะ
ค่ะ แล้วต่อไปจับคู่เลขล่างนะคะ
หนึ่ง
มีมีตัวไหนนะคะ
ไม่ใช่เลขล่างค่ะเลขบนล่างหนึ่งศูนย์
บนบนล่างเลยเนาะ บนล่าง
ศูนย์
ค่ะหนึ่งศูนย์
หกค่ะ
หนึ่ง ค่ะหนึ่งหก
หนึ่งสาม
หนึ่งสามนะคะ
หนึ่งสี่
หนึ่งสามหนึ่งสี่ค่ะ
หนึ่งแปดค่ะ
ค่ะหนึ่งแปด
หนึ่งเจ็ดค่ะ
แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ จะมี
อันนี้คือบนล่างนะคะหกชุดบนล่าง
อ๋อบนล่างนะคะ
แต่ก็อย่าลืมวิ่งไปด้วยค่ะเพราะว่าให้เดี๋ยวนี้เลขให้เยอะก็วิ่งด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่าสามตัวด้วยหรือสองตัวสองตัวคิดเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขค่ะ
ค่ะ เล่นเป็นบนล่างเลยนะคะที่
จากบนล่างค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าสามตัวจดนะคะสามตัวสามตัว
ค่ะสามตัว
สามตัวค่ะเอา
ค่ะสามตัวค่ะ
สี่แปดหนึ่งค่ะ
สี่แปดหนึ่ง
สี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่ง
หกแปดหนึ่ง
หกแปดหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่งค่ะ
หกเจ็ดหนึ่ง
สามแปดหนึ่งค่ะ
อะไรนะคะ
สามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่ง
ค่ะหนูลองทวนสิ
สามตัวจะมีสี่แปดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็สี่หกหนึ่ง
ค่ะ
หกแปดหนึ่ง
ค่ะ
หกเจ็ดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามแปดหนึ่งค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็มี
สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งค่ะไปหาซื้อลอตเตอรี่เลยนะคะ
ค่ะ
ฟันโต๊ะโต๊ะ
แล้ว แล้ว แล้วเลขสองตัวมี มี มีเน้นตัวไหนไหมคะ
ถ้าถ้าถามว่าที่พี่ต่ายชอบนะคะอันนี้คือชอบชอบก็คือหนึ่งหกกับหนึ่งแปดค่ะแล้วก็หนึ่งเจ็ด
ค่ะ หนึ่งหกหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ด ค่ะ แล้วสามตัวมีมีชอบมีเน้นตัวไหนไหมคะ
ชอบชอบ เน้นบนเน้นบนนะคะเน้นบนกันล่าง
ค่ะ อะไรนะคะ
หมายถึงว่าหนึ่งเนี่ยหนึ่ง
ค่ะหนึ่งบนล่าง
เน้นบน
แล้วเลขสามตัวมีตัวชอบไหมคะตัวชอบตัวไหนคะ
ตัวชอบที่พี่ต่ายชอบคือหกแปดหนึ่งชอบที่สุด
หกแปดหนึ่งค่ะ
แล้วก็สามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่งค่ะ
ชอบ ชอบที่สุดเฉยๆนะคะแต่ไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะ
จะ ค่ะ ก็มีมีมีหลุดบ้างมี ถูกบ้าง่
ใช
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่เลขเลขเลขคำนวณของพี่ต่ายก็คือตามสถิติก็คือจะโดนดีมากกว่าหลุดแต่ถามว่ามีหลุดไหมก็มีหลุดค่ะไม่ใช่ว่าโดนตลอด
ใช่
แต่ถ้าสมมติว่าพี่ต่ายจะให้เลขวิ่งวนแบบว่าเหมือนคนอื่นที่แบบให้มาสามตัวอย่างเงี้ยพี่ต่ายก็ให้ได้ ถ้าอย่างบนพี่ต่ายงวดนี้นะบนนะสามตัวนะถ้าหนูจะเอาวิ่งสามตัวนะ มาตัวหนึ่งนะก็คือศูนย์หนึ่งสองมาบนตัวหนึ่งค่ะ
บนศูนย์หนึ่งสอง
มาบนตัว มาบนอย่างเดียวเลยตัวหนึ่งศูนย์หนึ่งสองเลยค่ะมาบนตัวเดียว ถ้าถ้าลูกค้าจะเอาวิ่งเยอะๆหมายถึงว่าแบบที่เจนผลิตมาที่แบบ ให้มาให้เลขให้เลขวิ่งทีนึงสามตัวไม่ใช่ไหมถามว่าจะมาคิดวิ่งไหวไหมวิ่งไม่ไหวหรอกพี่ต่ายก็เลยฟันหนึ่งตัวเดียวแต่ถ้าถามว่าถ้าจะเอาบนมาตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเลขที่พี่ต่ายคิดออกมาก็คือศูนย์หนึ่งสองมาตัวหนึ่งบน
ค่ะ
แต่พี่ต่ายฟันหนึ่ง
ค่ะ
วันที่เรียน
คะ
ที่เรียนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวผู้ชายแล้วผู้ชายพูดแบบเป็นจะดีเลย
<laughs> มันไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่อะค่ะ
เหรอ
ค่ะ
มันอยู่ในห้างไงหนูถ้าเกิดอยู่แบบที่บ้านมันถึงจะชัดอ่ะ
อ๋อค่ะ
มันชัดไหมไม่ชัดหรอคะ
ไม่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 ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ยังไงกัน
ค่ะยังไงก็
ก็ลอง ลองดูลองดู
ค่ะ
เดี๋ยวเสร็จก็ส่งให้
ค่ะค่ะ เลขความฝันความอะไรนี่ไม่มีใช่ไหมคะ
โอเครวยๆเฮงๆปังๆนะ อะไรนะ
ความฝันความอะไรไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่เคยฝันอะไรกับเขาเลยพี่สาว
อ๋อค่ะ
แต่เป็นคนฝันยากฝันยากฝันยาก ก็นอนตื่นที่เลยนอนสองสาม
อ๋อ ค่ะ
ไม่ขัด ก็อย่างใส่ก็ไม่ได้ไม่ได้แค่เรื่องเรื่องการขับแค่เรื่องคนมากกว่า
ค่ะ
แต่บางคนเขาก็จับแม่นนะ
ค่ะ
แบบ ตามนั้น บนนะศูนย์หนึ่งสองมาตัวหนึ่งค่ะ มาตัวหนึ่งแต่ที่ใส่สองหนึ่ง
ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ ไอ้นี่นะคะ
นะ ก็ขอให้สมาชิกปังๆนะคะห้องหนูจะได้ดังๆขอให้มีคนติดตามเยอะๆขอให้สมาชิกที่ตามที่ต่ายปังๆทุกคนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคสวัสดีนะคะ
ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดี ค่ะ
แค่ แค่นี้ก่อนนะคะ
โอเคค่ะแค่นี้ก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือแนวทางของสาวลับแลนะคะ ที่ได้สัมภาษณ์นะคะ ที่ได้สัมภาษณ์ไปก็ วิ่งนะคะ วิ่ง วิ่ง วิ่งบนนะคะ คือฟันหนึ่งทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ฟันหนึ่งทั้งบนทั้งล่างเลย จับคู่นะคะ จับคู่ทั้งบนทั้งล่างนะคะ จับคู่ทั้งบนทั้งล่าง ไปทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ไปทั้งบนทั้งล่าง มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ คือสาวลับแลจับให้นะคะ สาวลับแล สาวลับแลจับให้จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็จะมีเน้นนะคะ คือหนึ่งหก หนึ่งแปดนะคะ มี แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็หนึ่งเจ็ด ลืม แล้วก็ สามตัวนะคะ สามตัวจะมีสี่แปดหนึ่ง แล้วก็สี่หกหนึ่ง หกแปดหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่ง สามแปดหนึ่ง แล้วก็เน้นให้นะคะ หกแปดหนึ่งนะคะ แล้วก็สามแปดหนึ่งจะเน้นให้นะคะ ถ้ามานะคะ ถ้า ถ้ามาบนนะคะ ถ้ามาบนก็จะเป็น ศูนย์หนึ่งสองกันนะคะ กันไว้นะคะ ศูนย์หนึ่งสอง ยังไงก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสามสาว Channel ได้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสามสาว Channel ด้วยนะคะ คือเพิ่งเปิดช่องนะคะ เพิ่งเปิดช่องมาก็ตั้งแต่วันงวดวันที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาวันที่สิบหกกันยานะคะ วันที่หนึ่งกันยา แล้วก็วันที่สิบหกกันยา แล้วก็วันที่หนึ่งตุลาก็คือเข้าสามงวดแล้วนะคะ ที่เปิดมาเข้าสามงวดแล้ว ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ฟังจนจบนะคะ ฟังจนจบคลิปเลยนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้ดูเลย แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะที่อยากเช่าบูชาปู่นะคะ อยากเช่าบูชาปู่ศรีสุโธนะคะ ปู่ศรีสุโธ แล้วก็จี้ประจำวันเกิดนะคะ จี้ประจำวันเกิดแล้วก็ด้ายแดงนะคะ แอดเดี๋ยวแอดนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ